ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24buym นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป145 บาทนะครับได้มาถึง186 คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมบอมคนป่านะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปของ เวเรสโรมมิ่งนะครับกับโหมดชิงถ้วยแชมเปี้ยนชิพครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเราก็จะทำการสอน draft สอนแบนกันในแต่ละซีซั่นนะครับ ในการแบนหลักๆ ผมจะทำการแบนเอลสูกับฟอร์เรนเป็นหลักเลยนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเวลาเจอเอลสูเนี่ยเราจะทำเกมในเลน carry ของทีมตรงข้ามค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเขามี trap นะและส่วนของฟอร์เรนเนี่ยถ้าหากทีมเราด้ามาแบบไม่มีตัวแก้นะเราก็จะสู้กับฟอร์เรนยากมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลำดับการ draft กันเลยแล้วกันนะครับ และใน draft แรกครับเขาเปิดทางคิกซี่มาครับ แล้วก็ส่วนของทีมเราครับ มีการหยิบทั้งยานทั้งมูลามาเลยนะครับเรียกได้ว่าขนตัวโกงกันมาเลยนะครับ และก็ในส่วนของ draft ต่อมาครับเขาทำการเปิดลาวิลครับ แล้วก็มีการเปิดเฮเลนครับ ซึ่ง draft ของเขาในตอนนี้เนี่ยเขาขาด damage ต้นเกมนะ เพราะว่าคิกซี่มันจะเริ่ม damage แรงช่วงกลางเกมขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลาวิลเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างกลางเกมถึง late นะครับ แล้วก็ส่วนเฮเลนเนี่ยก็เป็นตัวรวมตัวหนึ่งนะครับที่ประคองเลนได้นะครับ แล้วก็ damage ไม่มีนะครับ ซึ่งถามว่ามันใช้รับมือกับตัวอะไรได้บ้างก็ในตอนนี้สามารถใช้รับมือกับมูราดได้นะครับ แล้วก็กับทอนได้นะครับในช่วงต้นเกมนะ เพราะงั้นในตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมจะต้องการฮีโร่ที่มี damage ต้นเกมเยอะๆนะครับ ซึ่งตัวที่มี damage ต้นเกมก็อาจจะเป็นด้วงนะครับ อาจจะเป็นบัตเตอร์ฟลายนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวที่น่ากลัวมากนักนะครับ เพราะว่าพวกยานพวกมูราดเนี่ยมันสามารถรับมือพวกด้วงพวกบัตเตอร์ฟลายได้ค่อนข้างดีนะ เพราะงั้นผมก็เลยทำการที่จะแบนลิงมากกว่านะครับ มันเป็นตัวตัวหนึ่งครับที่ แค่ประมาณช่วงกลางเกมก็เริ่มทุบแรงแล้วนะครับ หรือว่าถ้าหาจังหวะเข้าดีๆเนี่ย มันก็สามารถปิด kill ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ เพราะว่าทีมเราก็ถือว่าไม่ได้ตัวหนาสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทำการแบนลิงไปนะครับ แล้วก็ในตอนนี้เราก็ทำการหยิบเวเลสขึ้นมานะครับ
ศึกครั้งนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนไร้ความสามารถ
เพื่อที่ใช้รับมือกับ เฮเลนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ ถ้าหากเราเล่นเวเลสใช่ไหมทีมเขา ไม่ค่อยมี skill ที่สามารถผลักเราออกไปได้ อย่างลาวิลเงี้ยก็ ถ้าหากเราเข้าไปชิดตัวได้เนี่ยเขาก็ stun แป๊บเดียวนะครับหรือว่าอย่างคิกซี่เนี่ย ก็อาจจะน่ากลัวหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหามากนั้นนะครับถ้าหากเราเอาเวเลสมาเล่นต้นเกมนะ แล้วก็ตอนนี้ทีมเขามีการเปิดไอรินะครับกับทางฝั่งบัตเตอร์ฟลายขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าบัตเตอร์ฟลายเนี่ยจะเอามาสู้ในช่วงต้นเกมมากกว่านะครับ ถ้าถามว่าน่ากลัวไหมผมก็มองว่าถ้าต้นเกมเราไม่เสียนะครับมันก็สู้ได้สบายนะครับแต่เพื่อความชัวร์นะครับเราเลยเลือก mage ต้นเกมมาสักตัวครับนั่นก็คือมากังก้านั่นเองนะครับซึ่งก็จะเอามาตัดเลือดเฮเลนนะครับแล้วก็มาตัดเลือดบัตเตอร์ฟลายในช่วงต้นเกมเลยนะครับเรียกได้ว่าจะทำให้ทีมเขาเนี่ยเล่นยากขึ้นนะครับแล้วก็มีความสามารถในการเวทป่าสูงขึ้นนะครับเพราะมังก้าเนี่ยเป็นตัว mage ต้นเกมตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของเวเลสเนี่ยมันก็ถ้าหากทีมเขา damage ไม่พอนะจะเป็นตัวที่ค่อนข้างขี้โกงตัวหนึ่งเลยนะครับ <laughs> และทอนนี่บอกว่าจัดตัวกับแข่งโปรลีกเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าการจัดด้ามมาแก้ทางกันแบบนี้เนี่ยจะได้ผลดีแค่ไหนนะครับเริ่มมาเลยครับ มาครับเกมเริ่มแล้วครับในเกมนี้บอกเลยป่าทีมเขาต้องลุกเป็นไฟครับ <laughs> AR เวอย่างเดียวครับคือถ้าหากเราเล่นมากังก้าในทีมนะเราไม่เวทป่านะบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ และในส่วนของทางฝ่ายนะครับเราก็จะขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของลูนะครับก็จะเล่นตามเซนนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเอามารี
ถ้ากล้าก็เข้ามา
damage ต้นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ เล่นเวเลสนี่ต้องมี damage นะครับ damage ไม่ถึงนี่บอกเลยว่าเวลาเราเข้าไปสวิงเนี่ยมันก็จะดูเลือดได้น้อยนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่กลัวการสวิงของเราเท่าไหร่ด้วยนะครับ มาครับเตรียมตัวเวทป่าครับ ทางฝั่งของเฮเลนเลือดไม่เต็มนะครับเลือดประมาณครึ่งหลอด
อยากชนะเหรอ ฝันไปเถอะ
โอ้มีชิงเข้ามาครับตรงนี้ แล้วมุมตรงนี้ดีนะครับเนี่ยเกี่ยวเข้าไปครับโอ้ปั่นโดนสองครับเลือดลีขึ้นมาเยอะเลยครับ
จริงก็เข้า
ลุยกันต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับโหตายไปสองครับเหลือแค่ลาวิวครับ โอ้โหตรงนี้จิ้มไม่โดนครับน่าเสียดายครับและทอยครับปิดได้ไหมครับตรงนั้นนิดเดียวครับโอ้โหน่าจะมานัดเดียวนะไม่ได้ไม่เป็นไรครับก็มาเอาทาง คลิปเล็กกันต่อนะครับ เอาให้หมดป่าแล้วครับตรงนี้ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราวาร์ปก่อนนะครับรีบวาร์ปเลย
สู้ข้าไม่ได้หรอก
ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับมาเล่นช้าเกินไปนะครับ โอ้โหและยานี่เป็นคนดีมากเลยนะครับเขาบอกว่าถ้าผม AFK แสดงว่าผมแบตหมดนะ <laughs> นะทำไมเขาไม่ไปหาที่ใช้กันดูนะ
สนามรบก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
ในเกมนี้เราจะขึ้นเป็นซับสำเนียมขึ้นมานะครับเพื่อเสริมความอึดให้เวเลสนะครับจะเรียกได้ว่าถ้าหากเวเลสเกมไหนได้ใช้ซับสำเนียมนะบอกเลยว่าเวเลสจะ god มากๆเลยครับ อีก5วิครับมังกรจะเกิดครับเตรียมตัวครับ ให้ทอนรับไปก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรอจังหวะกันนะครับ แล้วคิกซี่เดินมาตรงนี้ครับแล้วเกี่ยวไปครับก็เรียบร้อยครับ โอ้โหแล้ว ulti มาเต็มๆเลยครับ บัตเตอร์ไฟโดดเข้ามาครับ ไหลเกี่ยวนิดนึงครับ หาจังหวะดีครับแล้วโดดเข้าไปครับก็เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วกลายเป็น double kill ครับตัวนี้ แล้วอีก15 วินาที buff จะเกิดครับ เตรียมขึ้นรองเท้ากาซีซีขึ้นมาก่อนนะครับ เรามาตีมังกรกันดีกว่าครับเพื่อความได้เปรียบของเกมครับ โอเคได้มังกรไหมครับ เดี๋ยวกลับเข้ากลางก่อนนะครับไปหาเงินนิดนึงครับ
กลิ่นของชัยชนะ
เดี๋ยวตรงนี้ warp ก่อนนะครับเดี๋ยวไปรีเลือดแป๊บนึงครับ เล่นเวเลสต้นเกมนี่ถ้าบวกทีนึงก็ต้อง warp นะ เลือดไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ
สู้ข้าไม่ได้หรอก
ตอนนี้ creep ทางเลนบนโดนเคลียร์แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปตรงกลางก่อนนะเพราะว่า creep กลางเนี่ย จะมาชนก่อนเพื่อนเลยนะครับ แล้วมังก้าครับเริ่มเข้าไปเวททาง buff แดงแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปเติมนิดนึงครับตรงนี้ครับแล้วบัตเตอร์ไฟเข้ามาครับโหบัตเตอร์ไฟยังล้าไปได้ครับ
สนามรบ ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
แล้วเฮเลนลงมาลึกเลยนะครับเดี๋ยวเล่นเราวิวก่อนนะครับ โอ้โหตรงนี้เสียดายครับไม่โดนครับ ตอนนี้หมด skill ครับเคลียร์ creep ก่อนครับ คิกซี่เข้ามาเติมครับตรงนี้ แล้วบาสเติมเข้ามาครับเฮ้ยทอนโอ้โห อะไรของเขาเนี่ยทอนโอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้ตอนนี้ skill อีก2วิครับมังก้าลุยต่อครับโอ้โหแล้วเข้าไปครับแล้วปิด kill ทาคิซี่ไปได้ครับเยี่ยมเลยครับ บุหลาดมาอีกรอบนะครับ ตรงนี้ให้บุหลาดต่อไปก่อนนะครับเพราะว่า skill ของเราเนี่ยยิ่งเขาเลือดเหลือน้อยเนี่ยยิ่ง damage แรงนะครับ เวเลสนี่ก็เป็นตัวหนึ่งครับที่ใช้จบ score kill ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วอยู่ไปกระจุกเลยครับวิ่งเข้าไปครับแล้วโถมานี่ครับเกี่ยวเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหได้2เลยครับ รุนแรงจัดๆเลยนะครับเวลาโดดใส่ตัวที่เลือดเหลือน้อยครับ คืออย่างบางทีเราไปเล่นคู่กับพวก mage ที่มีความสามารถในการต่อเก่งๆครับอย่างเช่นคิกซี่อย่างเช่นกาลีนะครับเวเลสก็เป็นตัวหนึ่งครับที่สามารถหยิบมาใช้ค่อนข้างดีเลยนะ ก็ให้ mage ต่อให้นะครับแล้วก็เวเลสปิด kill อะไรมานี้นะครับ มังก้าเหมือนกันซึ่งมังก้าเนี่ย damage ปิดของเขาเนี่ยก็จะเป็น ulti ใช่ไหมพอมังก้าหมด ulti แล้วเนี่ยเขาก็
อยากชนะเหรอ ฝันไปเถอะ
จะขาด damage ปิดนะครับประมาณนั้นเลย ซึ่งอย่างในเกมนี้เนี่ยถ้าหากทีมเขารอดไปได้นะครับ จะหวังว่าพิษกำเริบจนอีกทีมนึงตายนี่บอกเลยว่ายากนะครับ เพราะว่าเขามีเฮเลนไงเขาสามารถฮิวได้นะครับกดซับโลให้ได้อะไรมานี้นะครับ
สู้ข้าไม่ได้หรอก
โหแล้วนี่เฮเลนครับเดินมาครับมังก้ารออยู่ครับ ตรงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับเล่นเวเลสเนี่ยก็พยายามจ่าย skill shot ให้แม่นๆนะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ดักพุ่มบ่อยๆนะครับการที่เวเลสเนี่ยจ่าย skill ออกจากพุ่มเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะ คือถ้าหากเล่นเวเลสแล้วไปจ่าย skill ตรงๆเนี่ยมักจะได้ผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันจะต้องมีช่วงสวิงแล้วหลบไปในพุ่มด้วยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการที่เล่นเวเลสแล้วอยู่ใกล้พุ่มไม้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้เฮเลนเดินมาอีกแล้วครับพร้อมกับคิกซี่ครับ
มาวัดกันหน่อยสิ
แล้วมูลายเข้าไปครับโอ้โหแล้วปัดอย่างแรงครับ เฮเลนออกไปแล้วนะครับตรงนี้ไล่เกี่ยวกับลาวิวนิดนึงครับ โอ้ขาดนิดเดียวครับ แล้วมากังก้าครับโอ้โหเดินเข้าไปปิดหลังเลยครับ4-1ตึงๆครับโอ้โหและทอนครับโดดเข้าไปยิงครับแล้วปิดคิวทางคิกซี่ไปได้ครับ ไล่เกี่ยวกับบัตเตอร์ไฟครับ แล้วมังก้าครับยังรอดมาได้ครับแล้วตอนนี้ลาวิวเลือดเหลือน้อยครับโฟกัสที่ลาวิวก่อนนะครับแล้วโดดเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
สัมผัสแห่งความเจ็บปวด
โอ้เกือบแตกตามไปเหมือนกันนะเนี่ย และก็ในเกมนี้ตัวเขาไม่ค่อยหนามากนะครับผมจะขึ้นไปลองดูขึ้นมาแทนนะครับเพื่อเอาเลือดด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้มีการเจาะเกราะสูงขึ้นนะครับทำให้ทอนเล่นง่ายขึ้นไปอีกนะครับ เกมไหนที่เจอตัวเข้าหนาๆก็ค่อยขึ้นมูลาเอานะครับก็แล้วแต่เกมไปอย่างเกมนี้นี่เขาบางหมดก็เล่นลองดูดีกว่า
ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
เดี๋ยวเอาคลิปกลางครับแล้วตอนนี้นี่ทอนนี่เดินตามเราต้อยๆเลยนะ <laughs> ดีมากเลยครับอย่างนี้ เดี๋ยวลอง test ดูนะครับว่าเขาเดินตามเราหรือเปล่านะครับเดินตามเราจริงด้วย <laughs> ทอนตามมาครับตามมาครับไปรวมกับมาก้าหน่อยนึงดีกว่า เดี๋ยวเอา dark กันนะครับเพราะว่าเกมนี้เราต้องใช้ dark ปิดเกมไวๆนะเพราะว่าทีมเขาเนี่ย late game ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องนะ ยานเข้าไปไล่ทางแนวหลังให้นะครับ ได้ dark ไปครับ
กลิ่นของชัยชนะ
หามุมเข้ายากครับตรงนี้ โอ้สุดท้ายครับเข้าไปบวกนัวเลยครับ และโดดเสียบเข้าไปครับได้นัวต่อครับโหแต่แรงเหลือเกินครับ โอ้มูหลายเข้ามาต่อครับโหยกกันมาเลยครับตรงนี้ โอ้โหแล้วสับครับเกือบแตกครับแล้วทอยครับอติเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห บัตเตอร์ไฟต้นเกมก็ยังเป็นต้นเกมนะต่อให้เขาเล่น ตายเยอะไงเนี่ยมันก็จะมีทั้งความอึดความแรงอยู่ดีนะ ต้องรอตรงนี้ไว้นะครับ และนี่ทางลาวิวนะครับขึ้นทารอนขึ้นมาชิ้นแรกเลยนะครับ ผมว่าทำไมผมรับ damage ลำบากจัง
อย่ามัวลีลามาจบเรื่องนี้กัน
ในเกมนี้ถ้าหากลาวิวรวยกว่านี้นะก็จะขึ้นมาเชียวร้อนนะครับแต่ว่าในเกมนี้เนี่ย เขาไม่รวยเท่าไหร่นะครับเงินทรงๆนะครับก็จะใช้เป็นฟอร์เคปแทนนะครับ จะเร่งฟอร์เคปมาก่อนนะเพื่อทำจังหวะนะครับแล้วก็เอาลด cooldown นะ ตอนนี้ไม่มีคนเคลียร์กลางเลยนะครับเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะ บัตเตอร์ไฟเข้ามาเติมทางเลนล่างครับ เรียกยามาด่าครับตรงนี้ ยามาเร็ว แต่ยามาเล่นต่อครับเล่นเองก็ได้ครับ โดดตามเข้าไปครับเกี่ยวตรงนี้ครับก็เรียบร้อยครับ
สิ
โอ้โหยานเข้าใจร้ายเลยเดินหนีเลยอะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ แล้วบัตเตอร์ไฟครับบุหลาดเข้ามาครับแล้วเกี่ยวเข้าไปครับโอ้โหแล้วขาดนิดหน่อยครับ อีก2วิมีอันตีครับโดดเข้าไปครับก็เรียบร้อยครับ รุนแรงเหลือเกินครับแล้วก็ตอนนี้ผ่านมา8นาทีครับเงินเรานำถึง 5,000 ด้วยกันนะครับ บุกแบบยับๆให้เขาตั้งตัวเลยนะครับ
อยากชนะเหรอฝันไปเถอะ
ตอนนี้ทีมเขาตายไป5ครับเอาป้อมสะดวกเลยครับ โอ้แต่ก็ตีป้อมช้าเหมือนกันนะเนี่ยไปเลย ทีมเขามา4คนครับโอ้โหแล้วถมเข้ามาครับรุนแรงเหลือเกินครับมันกล้าลุยกันต่อครับ โอ้แล้วช็อตนี้สวยครับโอ้โหแล้วตาย5อีกรอบครับ และเหลือบัตเตอร์ไฟคนสุดท้ายครับ บัตมาแล้วครับโอ้โหแล้วยานหลบอย่างสวยครับ ไหลยิงเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหหมดทีมครับแบบนี้ ไม่ธรรมดาครับ จบเกมได้ก่อนที่หยานจะบัตรหมดนะครับ <laughs> โอเคจบเกมครับก็เป็นเกมที่ดามาค่อนข้างได้เปรียบมากๆเลยนะครับแล้วก็ ถือว่าทำให้เฮเลนเล่นยากจัดๆเลยนะครับเพราะว่าโดนตัดเลือดของมังก้าไปตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ก็เป็นเกมในโหมดชิงถ้วยแชมเปี้ยนชิพนะครับเกมที่1เลยนะครับเข้าสู่เกมที่2ครับก็เดี๋ยวเกมต่อไปเดี๋ยวไว้ดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ในเกมนี้ก็ MVP เป็นของมุหลาดครับ เข้าจังหวะค่อนข้างสวยเลยนะครับหลายรอบไปนะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
ว้าว